สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งนาแซง อันนี้ก็แม่นนาแซงของ ของข่อยเองเนาะ ของในเฮือนนี่แหละ ของพ่อของแม่แหละก็ของนำกันนั่นแหละ นี่ก็แม่นหนองเนาะ หนองนี่แม่นหนองที่เราใช้ดูดขึ้นมา ดูดน้ำมาใส่นาแซงนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้น่ะนี่น้ำมันยังบ่ได้บก น้ำหัวน้ำหัวน้ำคำอยู่พู้นอยู่พู้น อยู่บ่อนป่าบ่อนมีถังน้ำเขียวๆที่พี่น้องเหลียวเห็นพู้นแหละพู้น น้ำคำนี่สายน้ำคำมันสิมาแต่พู้นหัวมันแม่นอยู่พู้นอยู่ห้องหินซอง มันสิไหลลงมาตามห้องแล้วก็ลงมาผ่านนาแถวนี้เนาะ ถ้าว่าหัวน้ำคำนี่มันหมด เราก็อาศัยดูดน้ำในหนองของเรานี่ใส่นาแซง นาของเรานี่เฮ็ดได้หมดสองทั้งสองฤดู ทั้งฤดูแล้งแล้วก็ฤดูฝน ส่ำสิได้ข้าวเลยพี่น้อง ในบ่อนในนาแซงเรานี่เราก็สิมีตามคันนาเนาะ เราสิได้ปลูกผักเห็นบ่นี่ ปลูกผัก ปลูกหมากเพชร ปลูกหมากถั่ว อันนี้ก็สิแม่นหมากถั่วตั้งเนาะ เดี๋ยวมันกำลังกระจี้ดอก งามงามเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ นี่งามแท้เด้นี่ กำลังเป็นเขาแบะ บ้านข้อยเขาเอิ้นว่ากำลังเป็นเขาแบะ นี่ก็แม่นข้าวนาแซง ข้าวนาแซงเรานี่สิบ่งามดอก สิประมาณนี้แหละ เพราะว่าต้นมันสิบ่สูงคือนาปี ถ้านาปีนี่โอ้สูงหลายพี่น้องจนท่วมหัวเลย แต่นี่เนี่ยมันเป็นนาแซงมันก็เลยแบบเตี้ยนะข้าวนาแซงนาแล้งกระเด็นว่าซั่นเถาะ เหลียวเบิ่งแล้วนี่เป็นตาออนซอนเด้พี่น้อง อุดมสมบูรณ์ มีหนองน้ำ หนองน้ำนี่เลิกเด้พี่น้องได้นี่ ดุดนี่เบิดเงินห้าหกสิบล้านได้ จกนี่นะ ปากระบายมันลงไปก่อน ปลานี่มีปลาใหญ่ปลาน้อยหลาย ปลาคอนี่โอ้บัดได้โตสำแข้งสำขานี่ก็มีพี่น้อง นี่ อันนี้ก็แม่นห้าวเพียกเนาะ เห็นบ่จะเห็นอยู่บ่เนาะ ห้าวเพียกที่พ่อเพิ่นใส่ไว้เนาะ ถ้ามื้อใดปลามันกินก็สิได้ปลามากิน เพียกเขาเอิ้นว่าเบ็ดเพียก แล้วสิพาพี่น้องเบิ่งบัดยามฝน ถ้าว่าเป็นยามฝนนี่โอ้ยปลาเรานี่ ใส่ต้อนใส่ลี่นี่โอ้ส่ำสิเอาเลยพี่น้อง ข้าวเขียวงาม อ่าเราก็สิมีสามไร่นี่แหละนี่หนึ่งไร่นี้ ไร่ที่สอง นี่ก็ไร่ที่สาม แล้วก็เราก็สิดำตามผายตะเปาะตะแปะจั่งซี้ หืมปลาบ่อนพี่น้อง เห็นบ่ล่ะคลื่นปลาน่ะ ไห่นี่นี่แม่นเฮาบ่ได้ดำไห่นี่นี่ ไห่พวกนี้นี่เฮาหว่านเอาเนาะ หว่าน ส่วนไห่นั่นน่ะก็สิหว่านบ่ได้นี่ย้อนว่าน้ำมันบ่ได้แห้งนะ น้ำมันมีตลอดเฮาก็เลยหว่านบ่ได้เพราะหว่านลงไปข้าวก็สิเน่า ตัวนี้แม่นเฮามันแห้งเฮาได้ดูดน้ำใส่เฮาก็หว่าน สองไห่นี่เนาะพวกนี้ก็ดำนี่ ดำหมด โอ้ยกบกบพี่น้อง ปลาในหนองเฮานี่แม่นเฮาบ่ได้ปล่อยเนาะ แต่ว่ามันก็มีปลา มันอุดมสมบูรณ์มีปลาธรรมชาติหลายปลาดุกปลาข่อโอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นยามผลนี่ปลาข่อหลายแต่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ งามพี่น้องอุดมสมบูรณ์ขนาด สิพาพี่น้องไปเบิ่งไห่ที่มันบ่เป็นเนาะอันนี้มันไห่รูปเนาะพี่น้องแนมเบิ่งคันทางเทิงน่ะเป็นไห่โนน ไห่โนนนี่มันบ่เป็นพี่น้อง มัน มันตายจนหมด เฮาดูดน้ำใส่โซได้ก็ มันก็บ่คืนน่ะนะ นี่นี่เป็นคุ้มบักโมของพ่อได้นี่ อีพ่อเพิ่นปลูกบักโมนี่เห็นบ่ บักโมก็บ่งามดอกพี่น้อง มันกายงามมันแหละ ก็สิมีคุ้มงามคุ้มบ่เด้ อันนี้มันไห่เทิงเนาะ ตะกี้น่ะเป็นตาก้าลกกะออกแล้วก็เลย เหลือแต่นี่ เห็นบ่ แดงก็จริงถิ่มแล้วตัวนี้น่ะบ่เอาแล้วปะแหละ ถ้ามันเป็นกะเกี่ยวคันบ่เป็นกะแม่นทิ่ม เห็นบ่พี่น้อง มันก็โนนต่างกันในนี่ทางนี้มันก็ลุบเนาะ งาม ข่อยอะได้มาเห็นแบบนี้แล้วข่อยม่วนในแบบ แบบชีวิตเฮานะเกิดมาเฮาก็อยู่แต่กับแบบนี้ถ้าเราเห็นอย่างนี้มันก็เห็นทุ่งนาสีเขียวเห็นแบบนี้มันรู้สึกแบบเอิบอิ่มใจแบบมันม่วนอยู่ในใจนะพี่น้อง เราเกิดเป็นลูกชาวนาเกิดมาก็อยู่แต่แบบนี้ อยู่กับธรรมชาติ เห็นแล้วก็ม่วน พู้นเห็นบ่เถียงนา เถียงนาน้อย ตรงข้ามไปนั่นมันสวนมันเขาเจ้าเนาะเด้ พี่น้องเห็นบ่พู้นไกลๆพวกเขาเจ้าแบกมัน เขาสิขุปลูกมัน ตัวนี้แม่นบ่เป็นแล้วดินแตกเหิบแล้วอีพ่อเพิ่นถิ่มแล้วนี่นะ มันบ่เอาละ อืมแตกเหิบเบิด ตายไปแล้วถิ่มแล้ว งามนะพี่น้อง หน้านี่นี่ ปีพ่อบรรลุปีกายนี่เนาะ เฮ็ดหน้าปีก็บ่เป็นนี่เฮ็ดหน้าแซงก็บ่ได้ แต่เสียดายเด้ เสียดายเงินดุดเบิดตั้ง สี่ห้าพัน มันเป็นหมากหินพี่น้องข้างหนามน่ะ มันก็ มันสิเป็นหินอยู่โน่นวังนั่นน่ะพี่น้อง ว่างั้นกอไผ่นะโอ้ยเฮ็ดออกหลายจะได้พี่น้องเฮ็ดไข่น่ะ ตอนนี้พ่ออยากดุดน่ะ พ่อบ่ได้อยากให้ดุดจักดี้เขาว่าเอาไว้กิน แต่เราก็ ว่าแหละ ดุด ก็เฮ็ดก็บ่มีกินบัด แต่ก็ซ้ำสิกินเด้เฮ็ดเด้